สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้อยพาไหว้นะคะ พาไหว้ปัดเป่าความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ผิดหวังสิ่งที่บ่ดีต่างๆนานาขอให้ออกไปจากชีวิตของผู้สู่สุผู้สุคนแฟนคลับนะคะ แล้วก็ขอให้โชคไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ได้ดังมุ่งมั่นปรารถนาแม่น้อยก็มีของไหว้มีไก่ มีเหล้าตะกีฬามีนมนะคะมีน้ำหวานมีน้ำเปล่ามีทับทิมมีส้มมีบักเฟืองมีบักนัดมีกล้วยแล้วก็ ถั่วงาขนม ครบชุดนะคะ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้อยนับถือจงช่วยดลบันดาลให้ ครอบครัวแฟนคลับทุกผู้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขสุผู้สุคนมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์เด้อ คิดหวังสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนาก้าวหน้าการเงินการงานค้าขายหงายมือก็ให้ขายคล่อง ค้าขายก็ให้ร่ำรวยขึ้นขึ้นไปเด้อผู้ใดหางานหาหยังอยู่ก็ให้ได้งานดีๆเฮ็ด แม่น้อยเว้าเสียงดังบ่ได้นะคะว่ามันเดึกแม่น้อยไหว้ตอนหกทุ่มกว่านะคะ แม่น้อยเอามื้อใหม่ของวันพฤหัสนะคะมาไหว้ ก็มีเหล้าไหไก่โตนะคะ ก็ขอให้ฮอดให้ถึงสุผู้สุคนนะคะหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีของแม่น้อยเฮ็ดให้ บ่ได้เฮ็ดแต่สำหรับแม่น้อยผู้เดียวเฮ็ดให้หมดสุผู้สุคนเนาะค่ะ สำหรับแฟนคลับแม่น้อยสุผู้สุคนนะคะขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นปรารถนาสาธุสาธุสาธุด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ